โรงแรมที่พักนี่นะคะ เป็นโรงแรมที่หรูสุดในย่านนี้เลย มาหาแม่ไม่เจอเมื่อไหร่ก็พักที่นี่นะคะ ห้องอาหารตอนเช้านะคะ เล็กๆ
โรงแรมที่พักนี่นะคะ เป็นโรงแรมที่หรูสุดในย่านนี้เลย มาหาแม่ไม่เจอเมื่อไหร่ก็พักที่นี่นะคะ อาหารเช้า มีเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ
อาหารเช้า มีเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเนื้อสัตว์ เช่น เป็นแฮมบ้าง เบคอนบ้าง ไก่บ้างนะคะ แล้วก็มีไข่ มันฝรั่ง แล้วก็เป็นครีมครีมราดนะคะ
มีไข่ มันฝรั่ง